อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำแบบทรงเอเลี่ยนนะ เนี่ยเห็นไหม ตอนคืนก็ มีไฟติดแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหม นะครับ มีระมีระบบ กล้องในตัวป้องกันตัวได้นะครับ เนี่ย แต่มันจะไม่ทำอะไรเจ้าของบ้านนะ เอเลี่ยน เป็นเอเลี่ยนเข้าบ้าน นะครับ สีเหลืองกับสีดำนะ นะคนละหน้าที่กันนะ อันนี้กรอง สิ่งสกปรกก่อนนะ กรองสิ่งสิ่งสกปรกก่อน พวกหินปูนคราบหินปูนต่างๆนะครับ พวกน้ำบาดาลอะไรเงี้ย มากรองสีกรองกลิ่นนะ ซึ่งเขากรองมาก่อนหน้านะ แต่ว่ามันมีหินปูนใช่ไหม นะครับ อันนี้ก็กรองสารเคมี นะ กรองสารเคมี จริงๆ จะซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่า มันหมดแล้วใจก็เลยต้องซื้อมาสองอันเนี่ย นะ ถ้าดูแล้วมันเหมือนเอเลี่ยนไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดีไซน์แบบเอเลี่ยนเนี่ย นะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมัน ดึงอาวุธมาต่อสู้เรานะครับ <laughs> เออพวกเราว่าเหมือนไหม